ในยุคแรก ๆ มนุษย์เห็นหน้าตัวเองผ่านการมองไปที่ผิวน้ำ แต่ว่าภาพไม่ชัดเพราะกระแสน้ำกระเพื่อมตลอดเวลา
เขาอยากให้ภาพนิ่งขึ้น จึงลองขุดดินเป็นแอ่งเล็กๆ แล้วใส่น้ำ แต่ภาพก็ไม่ชัดอยู่ดี
ในยุคทองแดง มนุษย์ใช้หินขัดแผ่นทองแดงหรือบรอนซ์ให้ขึ้นเงา จนเริ่มสะท้อนรูปร่างได้
อียิปต์โบราณมีวิธีขัดเงาแผ่นทองแดงที่ละเอียดขึ้น และเอามาประกอบกับด้ามไม้อย่างประณีต
ส่วนที่จีนใช้ทรายละเอียดช่วยขัดเงาแผ่นบรอนซ์ทำให้ผ้ามีความคมชัดมากขึ้น และมีการแกะสลักลวดลายสวยงามเพิ่มเติม
โรมันสร้างกระจกโลหะขนาดพกพาจากโลหะผสมทองแดงและดีบุก ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
เวนิสคือผู้เริ่มผลิตกระจกแก้วจริง โดยการเคลือบปรอทหลังแผ่นกระจก จึงทำให้ได้ภาพชัดสมจริง
ต้องขอบคุณคนยุคโบราณที่ช่วยบุกเบิกวิธีทำกระจกเงา จนทำให้เรามีใช้ได้สะดวกสะดวกในทุกวันนี้